SpookyNight ยินดีนำเสนอ ก่อนรับชมคลิป ขอคนละ1ไลค์1แชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ช่วงนี้ ยมบาลขยันหรือยังไงวะ ตายซ้ำตายซ้อนตายซ่อนเงื่อนจริงๆ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงว่ามาดิใครตาย
นี่มันเกิดอาเพศอะไรขึ้นวะเนี่ย หมู่บ้านเราต้องคำสาปอะไรหรือเปล่า ทุกคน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 เร็วเข้าเร็วเข้ามาทางนี้ มีเรื่องแล้วมีเรื่อง มีเรื่องอีกแล้ว อะไรของมึงวะ วิ่งหน้าตาตื่นมาเชีย พวกข้ากำลัง พูดถึงการตายของไอ้ยง ผัวอีเจียกอยู่เลย มีประเด็นอะไรอีกเหรอวะอะ เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยลุง เนี่ยก็เหมือนเรื่องไอ้ยงนั่นแหละ มีคนตายเพิ่มอีกแล้ว อะไรนะ นี่เป็นรายที่3แล้วนะเว้ยของอาทิตย์เนี่ย
ช่วงนี้ ยมบาลขยันหรือยังไงวะ ตายซ้ำตายซ้อนตายซ่อนเงื่อนจริงๆ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงว่ามาดิใครตาย
มาก่อนเถอะนะตอนนี้ชาวบ้านทางท้ายหมู่บ้านนะเขาไปออกกันอยู่แล้วไปรวมตัวกันอยู่ที่บ้านไอ้ผาแล้ว
มึงอย่าบอกนะว่า พี่ผาเขา
ก็ใช่นะสิ พี่ผาตายแล้วนอนหลับไหลตายเหมือนกับทุกคนเลย
เมื่อทั้งหมดได้ยินดังนั้นก็ตรงไปอย่างที่เกิดเหตุ โดยมีศิลป์เป็นคนนำไป พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามหมู่บ้าน ไม่นานนักก็มาถึงจุดที่เกิดเรื่องราวขึ้น ที่นั่นมีชาวบ้านหลายคนกำลังมุงดูอยู่ และกำนันก็อยู่ที่นั่นด้วย
นี่มันเกิดอาเพศอะไรขึ้นวะเนี่ย หมู่บ้านเราต้องคำสาปอะไรหรือเปล่า
ข้าว่ามันแปลกๆนะพ่อกำนัน อยู่มาตั้งนมตั้งนาน ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยอะ
เอาไงกันดีอะ รายต่อไป จะเป็นใครก็ยังไม่รู้เลย ตอนนี้ข้าเองก็ยังไม่รู้อะไรเลย ข้าคงให้คำตอบอะไรพวกเองไม่ได้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง หรือเกิดอะไรขึ้น เราต้องรู้ก่อน ว่าเรากำลังเจออยู่กับอะไร
และแล้วในคืนนั้นที่บ้านของกำนัน ในขณะที่กำนัน กำลังนอนหลับอยู่กับสายหยุดเมียรัก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สายหยุดนอนดิ้นเร่าๆมีอาการกระสับกระส่าย เหมือนกับคนหายใจไม่ออก นอนดิ้นอยู่ข้างกำนัน เธอกำลังพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงก็ไม่ค่อยมีเล็ดลอดออกจากลำคอ สายหยุดพยายามดิ้นจนเธอนั้นไปถีบเอากำนันเข้า เขาตื่นขึ้นมาและเห็นเหตุการณ์เบื้องหน้า
เฮ้ย อะไรวะ นั่นใครอะ หรือว่านั่นอะไร
หายใจไม่ออก อะไรก็ไม่รู้ ช่วยที ช่วยด้วย
พระต้องเอาพระคล้องช่วยลูกช้างลูกม้าลูกวัวลูกเต่าลูกแพะลูกแกะด้วยเถอะ
กำนันเห็นเงาดำรูปร่างคล้ายคนตาแดง กำลังจะเข้าไปในร่างของเมียรัก เขาจึงเอาพระไปคล้องคอให้เธอ จนกระทั่งมีเสียงกรีดร้องของวิญญาณอย่างทรมานและมันก็ลอยออกนอกหน้าต่างไป
เมื่อกี้มันอะไร มันคืออะไรพี่ฉันกลัว
มันไปแล้วมันไปแล้ว ข้าว่า ไอ้ตัวเนี้ย จะเป็น ตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องคนตายในหมู่บ้านของเราเป็นแน่ๆโอ้ยต้องเป็นมันเนี่ยแหละ
เมื่อกำนันรู้แบบนั้น รุ่งเช้าจึงเรียกทุกคนเพื่อเข้าประชุม เพื่อหาทางออกร่วมกัน เพราะเรื่องนี้น่าจะต้องถามความเห็นจากทุกคนในหมู่บ้าน
เอาละทุกคน เมื่อทุกคนมารวมกันครบแล้วล่ะก็ ข้ามีเรื่องจะพูดถึงหัวข้อในวันนี้ เมื่อคืนเนี่ยนะ เมียข้าก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด จากอะไรบางอย่าง ข้าเห็นมากับตา ว่ามันเป็นเงาสีดำ ที่กำลังจะหายเข้าไปในตัวเมียข้า
ใช่ ข้ารู้สึกเหมือนว่ามีใครมาเหยียบที่หน้าอก ข้าหายใจไม่ออก ก็เลยลืมตาขึ้นมา ก็ปรากฏเหมือนที่กำนันบอก มันเป็นเงาดำ รูปร่างเหมือนคนตัวสูงใหญ่มานั่งทับ ข้าพยายามดิ้นแล้วร้องให้คนช่วย แต่มันก็ไม่มีเสียงออกมาเลย โชคดีที่ข้าไปถีบเอากำนันเข้า ไม่อย่างนั้นข้าคงเป็นรายต่อไป
นี่กำลังจะบอกว่า พวกเรากำลังเจอกับผีอย่างนั้นเหรอ จะบอกแบบนั้นใช่ไหม เออใช่ ชัดเจนและแน่นอน ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งกว่านี้ ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติม แต่ที่แน่ๆมันกลัวพระ ข้าเอาพระของมัน ถึงเพ่นแนบออกไป ตอนนี้ที่ทำได้ ก็ให้ทุกคนไปที่วัดไปขอของขลังจากหลวงพ่อ มาไว้กับตัวก่อน ส่วนเรื่องไอ้ผีป่าเวรเนี่ย ข้าจะออกไปตามหาหมอผีที่จากหมู่บ้านอื่น ให้เข้ามาจัดการ คงต้องใช้เวลาสัก 2-3 วัน ระหว่างเนี้ยคงต้องดูแลตัวเองกันไปก่อน บ้านพ่อกำนันกว้างนี่ ข้าว่าถ้าอยู่รวมกัน ยังพอสอดส่องดูแลกันได้นะ เผื่อใครโดนเล่นงานก็จะได้ช่วยๆกันไง เออเป็นความคิดที่ดี ใครกลัวแล้วก็มานอนที่บ้านข้าได้เลย
ชาวบ้านหลายคนจึงเอาที่บ้านกำนันเป็นศูนย์กลาง ในคืนนั้นคบไฟมากมายถูกจุดขึ้นเพื่อให้ความสว่าง ไม่มีใครกล้าหลับตาลงได้ ในขณะที่กำนันเองก็กำลังเดินทางไปหาหมอผีจากอีกหมู่บ้าน ซึ่งที่บ้านกำนันดูท่าจะปกติดี แต่ทางฝั่งกำนันนั้นที่กำลังเดินทางอยู่
พ้นโค้งนี่ไป ก็น่าจะถึงเขตอีกหมู่บ้านแล้วสินะ เจ้าเฮ้ย ใครวะน่ะ ใครแอบอยู่อะ ออกมาซะดีๆ
ออกมาคนเดียวแบบนี้ก็หวานละสิ <laughs> คิดว่าข้าจะปล่อยให้เองไปตามคนมาปราบข้าหรือไง <laughs>
กำนันหวาดกลัวสุดขีด ไม่คิดว่าวิญญาณร้ายมันจะมาเล่นงานดักอยู่กลางทางแบบนี้ ดังนั้นการต่อสู้เพื่อหนีตาย จึงเริ่มขึ้น
แหม มาให้เห็นตัวตัวซะขนาดนี้ คงวิ่งกลับไม่ได้แล้วล่ะ กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเอาวะตายไปตาย ฝ่าไปให้ถึงหมอผีเลยก็แล้วกัน เจ้าป่าเจ้าเขาคุณงามความดีช่วยลูกช้างด้วยเถิด
กำนันได้พยายามต่อสู้ล้มลุกคลุกคลานแต่ในที่สุด เขาก็ถูกวิญญาณพันอยู่รอบตัว เป็นเงาดำและพยายามจะแทรกเข้าปาก จนกำนันต้องเอามือปิดปากตัวเองไว้ แล้ววิ่งไปทั้งที่วิญญาณยังพันรอบตัวอยู่แบบนั้น และไปหมดแรงสลบอยู่กลางหมู่บ้านใหม่ ที่เขาเชื่อว่าที่นี่จะต้องมีหมอผี จนกระทั่งรุ่งเช้า แสงตะวันสาดกระทบใบหน้า ปลุกกำนันให้ลืมตาตื่นพร้อมกับมีชาวบ้านมุงดูเขาด้วยความประหลาดใจ มือยังคงปิดปากไว้แน่น
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยที มันจะกิน จะอ้าว เช้าแล้วเหรอ
คนบ้าหรือคนเมาแล้วเนาะเนี่ย นี่จากแห่งหนตำบลใดกันละเนี่ยถึงได้มานอนคุยกับรากมะม่วงอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยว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 ข้าไม่ได้บ้าข้าเป็นกำนัน
ฮะสภาพนี้เนี่ยนะ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ว่าแต่ที่เนี่ย มีคนมีวิชาไหม หมู่บ้านข้ามีคนไหลตาย มันเป็นผี
พอแล้ว ไม่ต้องพูดเยอะ ข้าเนี่ยแหละหมอผี ที่เอ็งมาที่นี่ ก็คงจะมาให้ข้าไปปราบผีให้ และที่เอ็งอยู่ในสภาพนี้ ก็คงโดนมาเล่นงานมาแน่ๆใช่ไหม ข้าว่าแล้ว ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ไอ้ผีป่าตัวเนี่ย มันเคยอาละวาดในหมู่บ้านของข้ามาก่อน ข้าเนี่ยแหละเป็นคนขับไล่มันออกไป อันที่จริงข้าก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยมันออกไปหรอก แต่ตอนที่กำลังจะทำลายวิญญาณมัน มันดันหนีไปได้ ข้าจะตามแต่ชาวบ้านบอกว่า ไม่ต้องไปจองเวรมันปล่อยมันไปเถอะ กะไว้แล้วไม่มีผิด ว่ามันคงจะจ้องออกไปสร้างความชิบหายให้หมู่บ้านอื่นๆหรือคนอื่นๆเฮ้อ ไป พาข้าไปข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง
เมื่อกำนันได้ยินแบบนั้นก็ใจชื้นขึ้นมาบ้าง รีบพาหมอผี กลับไปที่หมู่บ้านทันที และเมื่อชาวบ้านเห็นกำนันพาหมอผีกลับมาแล้วก็ต่างดีใจ ว่าจะได้จัดการเรื่องนี้ให้มันจบ แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะคืนแล้วคืนเล่า ผีป่ามันก็ไม่ออกอาละวาดอีก จนหมอผีที่มารอนั้นก็เริ่มที่จะไม่แน่ใจว่ามันกลัวจนเพ่นไปที่อื่นแล้ว นานวันเข้าชาวบ้านที่คอยเฝ้ายามนั้นก็เริ่มที่จะลากลับ เพื่อไปดูแลครอบครัวของตัวเอง สถานการณ์ดูเหมือนจะคลี่คลาย จนกระทั่งคนที่เคยระวังเหลือเพียง 2-3 คน และต่างเหนื่อยล้าเพราะไม่มีคนมาผลัดเปลี่ยน และความปลอดภัยเริ่มตกลงจนถึงขีดสุด ในคืนนั้นเองขณะที่สินหนึ่งในยามหน้าประตูกำลังจะสลบสลายเพราะความง่วงเต็มที่
ไอ้เสน ไอ้เสนโว้ย มึงมาหากูหน่อย อ้าว พ่อกำนัน มีอะไรหรือ
ในจังหวะนั้นเอง กำนันก็ยกมือขึ้นและบีบคอ ของไอ้สิงห์ แกฉีกยิ้มกว้างถึงรูหูแววตาเปลี่ยนไป มีเส้นเลือดสีดำขึ้นที่หน้า และกำลังมีเงาดำค่อยๆไหลออกจากปากของกำนัน และกำลังจะพุ่งลงปากของไอ้สิน
<laughs> กูไม่ใช่กำนัน <laughs> กูไม่ใช่กำนัน <laughs> มันตายตั้งแต่คืนที่มันไปตามหมอผีมาแล้ว กูเลยสิงอยู่แดกตับไตมันจนหมดไปแล้ว รอเพื่อที่จะให้ทุกคน ตายใจ จนมาถึงคืนนี้ ขอแดกให้สมกับที่อดทนหิวมาหลายวันสักกันหน่อยเถอะ <laughs> ไอ้หนุ่มน้อย <laughs> ผีหลอก ช่วยด้วยอย่า
ในระหว่างที่ของเหลวสีดำกำลังจะไหลออกจากร่างกำนันมหาสิงห์ หมอผีที่ได้ยินเสียงดังเอะอะ จึงลุกขึ้นมาพอดี เขาได้เอาคบไฟที่อยู่ใกล้ๆโยนใส่ร่างกำนันในทันที ทั้งที่ไฟลุกไหม้ร่างแต่มันหาได้สนใจไม่
<laughs> มารู้ตอนนี้มันก็สายไปแล้วไอ้หมอผีโง่เง่า <laughs> มึงนี่มันหอกข้างแคร่ ตามรังควานกูจริงๆ คราวนี้กูไม่ยอมแพ้ ให้มึงขับไล่กูอีกเป็นแน่ กูจะกินให้หมดทั้งหมู่บ้านเลย กูมีกายหยาบแล้ว คราวนี้ พ่อจะตันหน้าให้หนำใจเลย <laughs>
ว่าแล้ว มันก็พุ่งเข้ามาทั้งเปลวไฟ วางมวยกับหมอผี จนหมอผีนั้นเลือดกลบปาก ทั้งด้วยกำลังที่เหนือกว่าและความแกร่ง แม้ว่าสินนั้นจะเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับอสูรตนนี้ได้
ไอ้เสนเอ็งถ่วงเวลาเอาไว้เป็นกระสอบทรายไปก่อน กูจะบริกรรมคาถาโจ้ย ไอ้ห่านี่แม่งไม่เว้นช่วงให้กูเล่นของเลยตบเอาตบเอา ตบจนกูจะเป็นลูกมันแล้วเนี่ย
ไวๆแล้วกันพ่อหมอก่อนที่ฉันจะจมดินเนี่ย
สินพยายามเบี่ยงเบนความสนใจ หลอกล่อในขณะที่พ่อหมอนั้นบริกรรมคาถา ชาวบ้านคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์ที่พบเห็นก็ออกมาช่วย แต่นั่นก็แทบจะไม่ได้ให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย จนกระทั่งหมอผีนั้นว่าคาถาเสร็จ เขาได้เอาสายสิญจน์และประคำเข้าไปคล้องร่างของมัน
อยากมีกายหยาบนักใช่ไหม ไอ้ผีแวว ได้ งั้นมึงก็อยู่ในร่างนั้น แล้วก็มอดไหม้ไปพร้อมกับร่างมันเลยกันแล้วกัน จบสิ้นกันสักทีนะ
หมอผีเริ่มว่าคาถาสายสิญจน์เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง มีไอความร้อนขึ้นก่อนจะร้อนจนเป็นเส้นสายคล้ายลาวา เผาร่างของกำนันพร้อมกับวิญญาณร้ายที่ยึดร่าง เงาสีดำพยายามที่จะไหลออกจากร่าง แต่ด้วยคาถาจองจำ ที่พ่อหมอทำไว้ก่อนหน้านี้ ทำให้มัน ไม่สามารถออกมาได้ มันพยายามดันออกมาจากข้างในจนร่างบิดผิดรูป พร้อมเสียงกระดูกลั่นหักอย่างน่าขนลุก จนสุดท้ายมันก็มอดไหม้แตกสลายไปท่ามกลางความโล่งอกของชาวบ้าน ความโกลาหลในคืนนั้นผ่านพ้นไปแสงตะวันสาดส่องขึ้นมาในยามเช้า ทุกคนช่วยกันฝังศพของกำนันท่ามกลางความโศกเศร้าและความภูมิใจในตัวของกำนันที่ทำเพื่อหมู่บ้านจนตัวเองต้องมาเป็นแบบนี้ เขานั้นนับได้ว่าเป็นผู้กล้าคนหนึ่งที่จะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ